สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมดรพิรุณศิริศักดิ์ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการของโรงเรียนราชินีบนนะครับ วันนี้ผมเป็นตัวแทนของคณะวิทยากรนะครับประจำหลักสูตร การอบรมเชิงปฏิบัติการออนไลน์นะครับของโรงเรียนราชินีบนนะครับซึ่งมีหัวข้อที่ชื่อว่าเสียงที่มีความหมายของเยาวชนไทย พัฒนาได้จากการคิดอย่างยั่งยืนนะครับ ครั้งนี้นะครับเป็นการประชุมทางวิชาการออนไลน์ของครุสภานะครับประจำปี 2564 นะครับหรือ KSP Webinar 2021 นะครับและหัวข้อของเราก็จะอยู่ในส่วนของการพัฒนา Soft Skill แบบองค์รวมในชีวิตวิถีใหม่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมได้มาพูดกับทุกท่านนะครับเปิดหัวข้อเลยก็คือเพื่อที่จะมาปฐมนิเทศนะครับให้ผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านเนี่ยได้รู้จักเข้าใจตัวหลักสูตรของเรานะครับในภาพรวมนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมขออนุญาตแนะนำนะครับคณะวิทยากรประจำหลักสูตรของเรานะครับท่านแรกนะครับคุณครูพรชนกยิ้มแย้มนะครับเธอเป็นหัวหน้างานวิจัยของโรงเรียนราชินีบนนะครับแล้วก็เป็นคุณครูผู้พัฒนารายวิชานี้นะครับขึ้นมาแล้วก็นำไปใช้สอนให้กับนักเรียนนะครับเป็นผู้วิจัยด้วยนะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับเป็นบุคคลสำคัญเลยนะครับก็คือเป็นผู้เชี่ยวชาญประจำหลักสูตรของเรานะครับที่เข้ามาช่วยในการพัฒนาหลักสูตรในครั้งนี้นะครับก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนิติกรอ่อนโยนนะครับอาจารย์เป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่คณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์นะครับ ท่านได้เข้ามาช่วยพวกเราตั้งแต่เริ่มต้นนะครับจนถึงณขณะนี้เนี่ยท่านก็จะมาช่วยในการที่จะมาช่วยสาธิตแนวทางการพัฒนารายวิชานะครับแล้วก็มาร่วมเสวนากับพวกเราในวิดีโอ ฉบับต่อไปนะครับ ทีนี้ในส่วนของความเป็นมานะครับก่อนอื่นเลยเราคงต้องเล่าให้ทุกท่านได้ฟังก่อนว่าตัว หลักสูตรตัวนี้ที่พัฒนาขึ้นมาเป็นลักษณะของรายวิชาที่จัดสอนให้กับนักเรียนเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นมาในโรงเรียนราชินีบนได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวให้ทุกท่านชมวิดีโอตัวนี้ก่อนนะครับเป็นวิดีโอที่ชื่อว่า Youth in Charge นะครับแล้วก็ดำเนินการโดยคุณเอริกาเมสินทรีนะครับเดี๋ยวเราลองไปฟังกันว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับ
ครับอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าตอนนี้เนี่ยในโลกเราเจอวิกฤตต่างๆมากมาย เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเรื่องของการพัฒนาอย่างยั่งยืน หรือที่เราเรียกว่า Sustainable Development Goals นะครับหรือ SDG เนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมาก ที่ทุกคนต้องตระหนักและต้องเข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในโลกหลังโควิด
เรื่องของการพัฒนาอย่างยั่งยืนเนี่ยเป็นเรื่องของการเชื่อมปัจจุบันและก็อนาคตนะคะฉะนั้นคนที่ควรที่จะเข้ามามีบทบาทมากที่สุด และมาเป็นผู้นำเรื่องนี้ก็ควรจะเป็นเยาวชน เพราะเยาวชนคือคนที่จะต้องใช้ชีวิตในอนาคต ถึงเวลาแล้วที่เราจะสร้างแพลตฟอร์มนะคะสร้างเวทีให้เยาวชนได้มาเป็นผู้นำเรื่องของ SDG อย่างแท้จริง
ผมเห็นว่าการดึงเยาวชนนักเรียนและทั้งอยู่มหาวิทยาลัยด้วยครับ เข้ามามีส่วนร่วมในการทำสร้างความเจริญเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าโลกก็จะเป็นของเขาในพรุ่งนี้ ใช้นักเรียนวันนี้เยาวชนวันนี้ครับ เพื่อสร้าง วันพรุ่งนี้และผมเชื่อว่าเขาจะทำได้อย่างดี
เราอยากจะได้ SDG ที่อยู่ใกล้ตัวเขาเป็นสิ่งที่เขาตอบโจทย์นะครับเยาวชนเนี่ยมาตอบโจทย์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเขาผ่านการศึกษาผ่านเรื่องของสุขภาวะเรื่องของโรงเรียนนะครับเรื่องภายในชุมชน หรือเรื่องที่ไกลตัวเขาออกไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับสังคมเรื่องของประเทศไทยหรือว่าแม้ทั้งเรื่องที่เป็นประเด็นท้าทายในเวทีโลกต่างๆผมคิดว่าตรงนี้แหละครับเป็นโจทย์ใน Youth in Charge ที่เราพยายามที่จะเอานะครับเยาวชนเป็นตัวตั้งและให้เขามีบทบาทนำหรือร่วมนำกับผู้ใหญ่พร้อมๆกันนั้นเนี่ยให้เขามีส่วนที่จะมาผลักดันให้เกิด SDG in Action อย่างเป็นรูปธรรมอย่างแท้จริง
ส่วนแรกเนี่ยเรียกว่าเป็นแพลตฟอร์มสำหรับการเรียนรู้นะคะเรื่องของ SDG หรือที่เราเรียกว่า Youth in Charge Academy นะคะตรงนี้เนี่ยจะเปิดโอกาสให้เยาวชนคนรุ่นใหม่นะคะในโรงเรียนในมหาวิทยาลัยรวมไปถึงประชาชนทั่วไป มีโอกาสได้มาเรียนรู้นะคะเรื่องของ SDG จากผู้เชี่ยวชาญนะคะไม่ว่าจะจากภาครัฐ หรือภาคเอกชน หรือเป็นรายบุคคลนะคะที่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับ SDG ในมิติต่างๆนะคะรวมไปถึงนะคะลองที่จะดูซิว่า SDG เนี่ยนำมาประยุกต์ใช้นะคะเป็นอาชีพนะคะเป็นการทำงานเป็นการสร้างรายได้ของเขาได้หรือไม่ ส่วนที่ 2 คือ Youth in Charge Symposium นะคะตรงนี้อยากจะฟังความคิดเห็นจากเยาวชนว่าอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรในสังคม อยากจะให้ผู้ใหญ่นะคะไม่ว่าจะภาครัฐหรือภาคเอกชนเนี่ยขับเคลื่อนนะคะหรือสร้างอะไรนะคะสำหรับอนาคต ในขณะเดียวกันอยากจะให้เด็กๆนะคะเยาวชนมีโอกาสที่จะได้นำเสนอ ว่าตอนนี้ตัวเองทำอะไรอยู่บ้างในโรงเรียนนะคะในมหาวิทยาลัยหรือในชุมชน อะไรที่อยากจะทำต่ออยากจะขยายผล ในขณะเดียวกันอะไรที่ยังไม่ได้ทำแต่คิดที่อยากจะทำอยากจะให้เวทีนี้เป็นเวทีสำหรับคนทุกๆ ฝ่ายทุกๆ ภาคส่วนนะคะหรือว่า multi stakeholder ในขณะเดียวกันเป็นเวทีที่จะเชื่อมนะคะคน วัยแตกต่างกันนะคะหรือว่า multi generation เข้าด้วยกันอย่างสร้างสรรค์
จะสนับสนุนให้เยาวชนเข้ามามีส่วนร่วม แล้วเขาจะได้ดีแล้วเขาจะสนุกด้วยครับการทำเรื่องนี้อยากจะเชื้อเชิญกลุ่มต่างๆในสังคมไม่ว่าจะเป็นบริษัทห้างร้านมูลนิธิสมาคมหรือบุคคลธรรมดาเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมสนับสนุน เพื่อให้บ้านเมืองดีขึ้น เราสามารถใช้พลังที่สำคัญมากของเยาวชน มาสร้างประโยชน์ให้แก่สังคม และผมเชื่อว่าสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ดีมาก
ก็ทุกท่านจะเห็นนะครับว่าตัวโครงการ Youth in Charge เนี่ยให้ความสำคัญมากๆนะครับกับเสียงของเยาวชนนะครับทีนี้เสียงของเยาวชนคืออะไรนะครับคือการที่เยาวชนเนี่ยได้ออกมา แสดงบทบาท แสดงสิทธิ์ของตัวเองนะครับในการที่จะพูดถึงนะครับหรือสร้างเนื้อหาที่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องประเด็นทางสังคม การเมืองเศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรมนะครับซึ่งจริงๆแล้วเรื่องทุกเรื่องที่อยู่ในสังคมตรงนี้มีความเกี่ยวข้องกับตัวเขา และเขาจะต้องเติบโตต่อไปนะครับเพื่อที่จะเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง เพราะฉะนั้นทำอย่างไรในบทบาทของพวกเรานะครับในฐานะที่พวกเราเป็น นักการศึกษาผู้บริหารโรงเรียนนะครับแล้วก็คุณครูนะครับที่จะสอนเขาให้เขาสามารถที่จะมีเสียงที่มีความหมายได้นะครับตรงนี้คือจุดสำคัญและเป็นที่มานะครับที่จะพัฒนาให้นักเรียนของโรงเรียนราชินีบนนะครับสามารถที่จะ คิดนะครับวิเคราะห์สถานการณ์ในชีวิตประจำวันที่เขาเผชิญอยู่นะครับแล้วสามารถที่จะมีกระบวนการในการสร้างองค์ความรู้สร้างเนื้อหาที่เป็นประโยชน์นะครับที่สามารถนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วมีแพลตฟอร์มให้เขาในการที่เขาจะแสดงออกถึงเนื้อหาที่เขาสร้างขึ้นมาได้ก็คือตัวองค์ความรู้ต่างๆสิ่งที่เขาต้องการสิ่งที่เขาคาดหวังนะครับเพื่อที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับ เราก็จะแนะนำให้ท่านรู้จักกับหลักสูตรของเรานะครับโดยที่เราคาดหวังผู้เข้ารับการอบรมนะครับทุกท่านเลยที่เข้ามาตรงนี้เนี่ยจะต้อง สามารถที่จะ1เลยนะครับคืออธิบายความหมายและความสัมพันธ์ระหว่างคำว่าสมรรถนะการสร้างสรรค์เนื้อหานะครับและการคิดอย่างยั่งยืนให้ได้นะครับว่า2คำนี้มีความหมายอย่างไรและก็มีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับ 2. เราอยากให้ทุกท่านสามารถที่จะอธิบายแนวทางการพัฒนา รายวิชาการสร้างสรรค์เนื้อหาให้ได้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าทุกท่านเข้าใจไอเดียในการที่จะ สร้างรายวิชาเนี่ยไม่ว่าท่านจะมีประเด็นอะไรนะครับที่ท่านสนใจในโรงเรียนในบริบทของท้องถิ่นของท่านเนี่ยท่านก็สามารถที่จะพัฒนารายวิชาของท่านขึ้นมาได้นะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยในหลักสูตรของเราเนี่ยเราเน้นในเรื่องของการสร้างเสียง ที่มีความหมายของเยาวชนนะครับเพราะฉะนั้นตัวรายวิชาที่พัฒนาขึ้นมาตรงนี้มันคือรายวิชาการสร้างสรรค์เนื้อหานะครับ ในส่วนของข้อ 3 ข้อสุดท้ายนะครับเราอยากให้ท่านสามารถที่จะอภิปรายความสำคัญนะครับแล้วก็แนวทางการประยุกต์ใช้รายวิชานี้ในบริบทที่แตกต่างนะครับของโรงเรียนของท่านตามบริบทของท้องถิ่นนะครับที่แตกต่างกันไปดูซิว่าจริงๆแล้วเมื่อท่าน get ไอเดียจากการเรียนในหลักสูตรของเราแล้วเนี่ยท่านรู้แล้วว่ารายวิชาตรงนี้สร้างขึ้นมาอย่างไรนำไปใช้อย่างไรนะครับแล้วเกิดประโยชน์อย่างไรท่านจะสามารถประยุกต์ใช้ไปสู่บริบทของโรงเรียนของท่านได้หรือไม่นะครับตรงนี้คือจุดประสงค์ของตัวหลักสูตรนะครับทีนี้ในส่วนของเนื้อหาของหลักสูตรเลยนะครับก็คือ1เลยก็คือตัวความหมายและความสัมพันธ์ระหว่างสมรรถนะการสร้างสรรค์เนื้อหาและการคิดอย่างยั่งยืนนะครับตรงนี้เลยก็คือตัวกรอบแนวคิดของการวิจัยในครั้งนี้นั่นเองนะครับแล้วก็2ก็คือตัวแนวทางการพัฒนารายวิชานะครับโดยเฉพาะรายวิชาการสร้างสรรค์เนื้อหานะครับและ3คือผลที่เกิดขึ้นจากการพัฒนารายวิชาการสร้างสรรค์เนื้อหาว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างกับนักเรียนนะครับกับชุมชนที่เกิดขึ้นในโรงเรียนของเรานะครับกับแพลตฟอร์มที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อให้นักเรียนได้ ทดลองที่จะแสดงออกนะครับทางความคิดนะครับของเขาเองหลังจากที่เขาได้เรียนวิชานี้ไปแล้วนะครับ ในส่วนของแผนการอบรมเชิงปฏิบัติการออนไลน์นะครับก็ประกอบด้วยขั้นตอนดังนี้นะครับขณะนี้เลยพวกเรากำลังรับชมนะครับวิดีโอการปฐมนิเทศนะครับซึ่งเมื่อรับชมตรงนี้เสร็จแล้วทุกท่านจะต้องไปทำ pre-test นะครับในระบบนะครับแล้วก็หลังจากนั้นกลับมาดูวิดีโอบรรยายกรอบแนวคิดของการวิจัยในครั้งนี้นะครับซึ่งผมเองจะเป็นผู้บรรยายนะครับหลังจากนั้นท่านก็จะต้องทำ Q&A นะครับก็คือคำถามอัตนัยนะครับท่านจะต้องตอบคำถามชุดที่1นะครับแล้วหลังจากนั้นเมื่อท่านตอบคำถามเสร็จท่านก็ไปดูวิดีโอสาธิตแนวทางการพัฒนารายวิชานะครับโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นิติกรอ่อนโยนนะครับแล้วก็คุณครูพรชนกยิ้มแย้มนะครับสองท่านจะมาสาธิตแนวทางการพัฒนารายวิชาการสร้างสรรค์เนื้อหาให้กับทุกท่านได้ชมกันนะครับแล้วเมื่อชมเสร็จท่านก็จะต้องทำ ตอบคำถามอัตนัยนะครับในชุดที่2ต่อไปนะครับ และต่อจากนั้นท่านจะต้องดูวิดีโอเสวนาผลที่เกิดขึ้นจากการพัฒนารายวิชานะครับตรงนี้จะเป็นลักษณะของการที่พวกเรา3คนนะครับคือมีผมเองมีอาจารย์นิติกรนะครับแล้วก็คุณครูพรชนก3คนเราจะมาร่วมกันเสวนาในการถอดบทเรียนนะครับจากการทำงานในครั้งนี้นะครับว่าเราได้อะไรนะครับแล้วเราเกิดมุมมองอะไรในอนาคตเราจะไปทำอะไรกันต่อไปนะครับเพื่อสานต่อสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นจากโครงการตรงนี้นะครับแล้วเมื่อจบจากการเสวนาทุกท่านจะต้องไปทำการตอบคำถามอัตนัยนะครับชุดที่3แล้วก็ไปทำ post test นะครับซึ่ง การประเมินผลตามหลักสูตรการอบรมเชิงปฏิบัติการในช่วงเวลาประมาณ3ชั่วโมงตรงนี้นะครับก็จะมีการเก็บคะแนนนะครับจาก post test 5 คะแนนนะครับแล้วก็ Q&A ก็คือคำถามอัตนัยนะครับที่ท่านตอบตั้งแต่ชุดที่1จนถึงชุดที่3เนี่ยชุดละ5คะแนนรวม20คะแนนนะครับแล้วก็ท่านจะผ่านเกณฑ์เมื่อท่านได้16คะแนนจากทั้งหมด20คะแนนเต็มนะครับตรงนี้นะครับก็หวังว่าทุกท่านนะครับที่ได้สมัครเข้าร่วมการอบรมในตัวหลักสูตรอบรมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้จะได้รับประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยและคิดว่าท่านจะสามารถที่จะนำแนวคิดนะครับไอเดียต่างๆที่เกิดขึ้นจากตรงนี้บทเรียนที่ได้ไปสู่การพัฒนารายวิชาของท่านนะครับที่โรงเรียนของท่านให้สอดคล้องกับบริบทในโรงเรียนของท่านซึ่งแตกต่างกันไปตามท้องถิ่นต่างๆนะครับก็ในลำดับต่อไปขอให้ท่านไปทดสอบก่อนการอบรมนะครับหรือทำ pre-test ได้เลยนะครับขอบคุณครับ